เราอยากจะสื่อสารบอกกับทุกคนว่าถ้า mindset คุณน่ะมันผ่านนะเรื่อง skill set เนี่ยส่วนที่ไม่สำคัญน่ะ 10% น่ะคุณสามารถไปเรียนรู้ได้ ทุกวันนี้วิ่ง pace 4แล้วอะ
<laughs>
<laughs> Pace 6มันลืมไปแล้วอะ ตอนแรกคิดว่าเข้าเส้นชัยจบปั๊บจบเลย แล้วก็จะไปบอกนักเทรดทุกคน หรือคนที่ติดตามผมทุกคนว่ากูทำให้ดูแล้วนะ 7 เดือน แต่พอทำไปปุ๊บเฮ้ยแม่งพอทำได้อะกูไปได้มากกว่านี้ว่ะแม่งดีว่ะ พอเราทำแล้วอะเรารู้สึกว่าดีอะทำไมเราไม่ทำต่ออะเราคุมตัวเองได้ดีขึ้นเฮ้ยทำไมเราคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นวะทำไมเราเป็นคนที่มีวินัยมากขึ้นวะอันนี้แม่งคือ value เลยนะมันคือคุณค่าเราได้ self esteem มาก มันก็คือเรื่องวินัยอะอย่างที่บอกอะผมมาวิ่งนะ สนามแรกจบมาราธอนน่ะครั้งแรกคิดว่าอะไรไหมวิ่งจบก็คือเลิกอยากวิ่งให้คนที่ติดตามอะเห็น เชื่อไหมว่า 2 ปีที่แล้วอะก่อนจะมาวิ่งอะยังไม่รู้เลยว่าการวิ่งมาราธอนเนี่ยเขาวิ่งกัน42 กิโล <laughs> เพิ่งจะมารู้จักโค้ชคนแรกอะเป็นเพื่อนเราเนี่ยแหละ ไปถามเพื่อนว่าเฮ้ยพอดีเพื่อนวิ่งมาราธอนแล้วก็เป็นนักกีฬาไอรอนแมนก็เลยไปถามเรียกเขาพี่นะพี่โพดวิ่งมาราธอนเนี่ยเขาวิ่งกันกี่โล เชื่อป่ะเพิ่งจะรู้นะว่าเขาวิ่งกัน42 ก็เลยอยากจะทำให้ทุกคนได้เห็นนะเราอยากจะสื่อสารบอกกับทุกคนว่าถ้า mindset คุณน่ะมันผ่านนะเรื่อง skill set เนี่ยส่วนที่ไม่สำคัญน่ะ 10% น่ะคุณสามารถไปเรียนรู้ได้ 7 เดือนผมก็จบมาราธอน แล้วพอจบครั้งแรกอ่ะเรารู้สึกว่า
เวลาดีด้วย
ก็เกินเป้า จริงๆตั้งไว้ 4 ชั่วโมง แต่ได้ 3 ชั่วโมง 49
คือต้องบอกว่าการที่จะวิ่งมาราธอนให้จบ 4 ชั่วโมงนั่นหมายความว่า pace เฉลี่ยก็อาจจะอยู่ประมาณ 5 5:00 อะไรประมาณนี้ 60 แต่พี่โบ้น่าจะวิ่ง
ไม่แน่ใจจำไม่ได้ละ
น่าจะ 53 54 ถ้าวิ่งเวลานี้
ทุกวันนี้วิ่งเพจ4แล้วอะ
<laughs>
เพจ6มันลืมไปแล้วอะ
คือต้องบอกว่าคือด้วยความที่คือพอผมเริ่มมาวิ่งแบบมีตารางเนี่ยผมก็เลยรู้ว่าพี่โบ้เนี่ยคือโหดมากในการวิ่งเพราะว่าคือด้วยความที่ผมอาจจะเริ่มต้นผมอาจจะไม่ได้วิ่งเร็ววิ่งประมาณ5 5 4 6 0 0อะไรเงี้ยแต่พี่โบ้คือตอนล่าสุดที่จบบุรีรัมย์ก็คือวิ่งประมาณ3ปลาย4ต้น
ประมาณ4ต้น
โอ้โหคือวิ่งไม่หยุด
20 โลแรกอะเพจ4เดี๋ยวกลับมาเรื่องนี้ก่อน ครั้งแรกอะพอจบ3ชั่วโมง49เนี่ย เรารู้สึกว่าเราอะเฮ้ยทำไมเราเป็นคนที่ดีขึ้นวะ มันแค่รู้สึกนะ ตอนแรกคิดว่าเข้าเส้นชัยจบปั๊บจบเลย แล้วก็จะไปบอกนักเทรดทุกคน หรือคนที่ติดตามผมทุกคนว่ากูทำให้ดูแล้วนะ 7 เดือน แต่พอทำไปปุ๊บเฮ้ยแม่งพอทำได้อะไปได้มากกว่านี้ว่ะแม่งดีว่ะ พอเราทำแล้วอะเรารู้สึกว่าดีอะทำไมเราไม่ทำต่ออะเราคุมตัวเองได้ดีขึ้นเฮ้ยทำไมเราคุมอารมณ์ได้ดีขึ้นวะทำไมเราเป็นคนที่มีวินัยมากขึ้นวะอันนี้แม่งคือ value เลยนะ มันคือคุณค่าเราได้ self esteem มาก ก็เลยเอาวะ ครั้งที่ 2 ลองทำดู ลองทำอีกครั้งหนึ่งครั้งที่ 2 ก็จบ 3 ชั่วโมง ตั้งไว้ 3 ชั่วโมงครึ่งนะ แต่ได้ 3 ชั่วโมง 22 เกินเป้ามา 8 นาที
โอ้จริงๆผมจะบอกว่า8นาทีกับฟูลมาราธอนนี่มัน
ไม่ลดจากครั้งที่แล้วอ่ะ27 นาที แต่ตั้งไว้อะ3ชั่วโมงครึ่งแต่พอวิ่งจริงอะมันได้3ชั่วโมง22ก็คือเกินเป้าอีก8นาทีรวมทั้งหมดเนี่ยลดจากครั้งแรกเนี่ยครั้งที่2เนี่ยลดมาเนี่ย27นาที
27 นาทีกับฟูลมาราธอนมันห่างกันมากนะครับมันห่างกันเยอะมาก
27นาที ภายใน6เดือน ใช่
ก็ทำลายสถิติตัวเอง
ใช่พอจบครั้งที่2สิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรวะเฮ้ยทำไมเราแม่งชนะตัวเองขาดเลยวะ1ปีที่ผ่านมาทำไมเราเปลี่ยนเป็นคนละคนเลยอะ
ดีกว่ารอบที่แล้วอีก
แล้วพอดีช่วงเมื่อประมาณสัก 2-3 ปีที่แล้วอ่ะผมไปอ่านหนังสือเกี่ยวกับนิสัยแล้วมันอินมากแล้วมันก็ทำให้เรารู้ว่าอ๋อการที่วันเนี้ยเรามีวินัยเราเริ่มฝึกอ่ะนิสัยกับเรื่องเล็กๆอะไรก็ได้อ่ะรอบตัวเราอ่ะแล้วการวิ่งอ่ะมันแทบจะไม่มีข้ออ้างเลยนะเพราะว่ามันแค่ใส่รองเท้าอะไรก็ได้แล้วก็ไปวิ่งหน้าบ้านก็ได้หรือคุณจะไปวิ่งสวนใกล้ๆบ้านก็ได้อ่ะผมไม่ได้บอกว่ามันง่ายนะแต่มันเป็นอะไรที่มันทำง่ายที่สุดอ่ะแต่มันยากนะยากที่ใจนี่แหละ